อยากจะเป็น คนสำคัญคงสักวันจะก้าวไกล ไปเป็นดาวดวงใหญ่ จะโด่งจะดัง แม้จะล้มก็คิดจะคลานเหงื่อจะซ่านกระเซ็น ก็คิดแล้วคุ้มจะขอไปเป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทนจะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็ค้นกันไป หากันไปหนทาง
สวัสดีค่ะรัตยาถวิลชานะคะ หลังจากที่ร่วมงานกันมา 7 ปีนะคะ สิ่งที่ได้เห็นชัดเจนจากหนุ่ยก็คือ ในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายงานโดยตรงนะคะ ก็คือสายงานขาย สายงานไฮดรอลิกก็คือสายงานที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องอื่นๆ หนุ่ยเป็นคนหนึ่งที่พยายามใฝ่รู้นะคะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะคือจัดได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่รู้ลึกรู้จริงนะมากที่สุดในแผนกคนหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เวลาถามอะไรเขานะคะ เขาจะสามารถตอบได้หมดนะคะรับรองไม่ผิดหวังถ้าไปถามอะไรเขาเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยลูกค้าต้องการพบวิศวกร ซึ่งจริงๆแล้วทางเราเนี่ยไม่มีหรอกวิศวกร แต่ว่าก็ต้องจำเป็นนะคะจำเป็น ต้องพา ไปพบลูกค้า เราก็จะติดต่อกัญญารัตน์เนี่ยค่ะ หรือหนุ่ยนะคะ เพื่อให้หนุ่ยไปเป็นวิศวกะให้นะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยความสามารถของเขาไม่ได้ ด้อยไปกว่าวิศวกรเลยนะคะ หนุ่ยเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถในการเรียนรู้เร็วนะคะ ต้องบอกว่าเรียนรู้ได้เร็ว เพราะว่า จากระยะเวลาที่ร่วมงานกันมาเนี่ยสิ่งที่ได้พบจากเขาก็คือเวลาให้งานอะไรไปนะคะ หรือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นมา เขาจะสามารถซึมซับแล้วก็จดจำสิ่งต่างๆ ได้เร็วมากนะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีของเขา ก็อยากให้หนุ่ยรักษาข้อดีตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีขีดจำกัดเลยนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อประโยชน์สุขแก่ตัวเขาเอง แล้วก็เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชนชาว Lucky Star ด้วยค่ะ ก็ขอให้หนุ่ยเป็นน้อง แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนร่วมแผนกที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่ยังยืนยัน จะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว ต้องเจ็บอีกกี่ครั้ง ก็ยังอยู่ตรงนี้ ต้องล้มอีกสักกี่ที ก็จะลุกขึ้นยืนใหม่วันที่เหนื่อยล้าแม้เสียน้ำตาลูก ผู้ชาย ก็จะไม่ถอดใจ จะอดทนไว้สักวันต้องได้ดี
สวัสดีค่ะ หนุ่ยกัญญารัตน์นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนพนักงานชาว Lucky Star หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มองเห็นคุณสมบัติในเรื่องของการเรียนรู้และแบ่งปันในตัวหนุ่ย ก็รู้สึกยินดีมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเลยที่ทำให้มั่นใจว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หนุ่ยเริ่มต้นกับ Lucky Star ด้วยวุฒิการศึกษาแล้วก็ประสบการณ์ทางด้านบัญชี ต้นทุนในเรื่องงานขายนี่มีมาน้อยมาก ความรู้เรื่องไฮดรอลิกล่ะคะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะคะ ก็แต่เมื่อตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนสายงานก็ต้องพยายามให้เต็มที่ พยายามเก็บเกี่ยวความรู้ที่ต้องใช้ให้ได้มากที่สุด หลังจากที่เริ่มงานมา1 ปีก็ได้รับโอกาสดีๆนะคะ ให้ไปเป็นเซลล์เขต เป็นเซลล์ผู้หญิงคนแรกด้วยที่เข้าไปดูแลเขตธนบุรี ก่อนหน้าก็จะมีแต่เซลล์ผู้ชายเก่งๆหล่อๆนะคะ เซลล์ของบริษัทอื่นๆในสินค้าประเภทเดียวกันเขาก็ยังเป็นผู้ชายกันอยู่นะคะ เราก็เลยเจอปัญหาช่วงแรกก็เจอปัญหาลูกค้าไม่ยอมรับบ้าง ลูกค้าไม่มั่นใจในตัวเซลล์บ้าง แล้วก็ได้รับคำชมมาอีกด้วยนะคะ ลูกค้าก็ชมว่าโง่อะค่ะ หน้าชาเลยค่ะวันนั้นเข้าใจเลยว่าหน้าชานี่มันเป็นยังไง ม้วนเสื่อกลับบ้านไม่ทันเลยนะคะ ต้องกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองในทันที กลับมาพิจารณาตัวเองเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ลูกค้าใช้คำนี้กับฉันได้ยังไงนะคะ หลังจากนั้นก็เลยบอกกับตัวเองว่าฉันต้องรู้ และฉันก็ต้องเก่งขึ้นให้ได้ และถ้ามีโอกาสใครที่ไม่รู้มาถามในเรื่องที่เรารู้เนี่ย จะต้องรีบบอกเขาทันที แล้วถ้าเป็นเรื่องที่ไม่รู้เนี่ยจะพยายามขวนขวายหาคำตอบมาให้ได้ จะภูมิใจมากที่ความรู้ของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานแล้วก็คนอื่นๆได้ สำหรับหนุ่ย ในบางเรื่องมันต้องใช้ความพยายามมากในการเรียนรู้นะคะ แต่มันไม่มีทางยากเกินไปกว่าความตั้งใจจริงของเราได้เลย แค่เราพยายามกับตั้งใจเนี่ยก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว อย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะ สู้ๆค่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตล ลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ